นัดชิงนะครับ ระหว่างมิเนราแล้วก็กีเซ่นะครับโดยที่ใครกันก่อนนะฝั่งนี้นะอ่ะฝั่งนี้เริ่มก่อนครับ
เดี๋ยวว่านี่เขาแบบจ่ายตังค์ก่อนครับเข้าที่เลย
ไม่ต้องมีหน้า
แอบคิดถึงกัน
ยัดตังค์ก็เนี่ยเราอ่ะยัดตังค์ในเด็กใช่ไหมชิคกี้บอย
พอแพ้แล้วแหละไม่เอาครับ
ใช่แล้ว
ไม่เข้านะ
ลุก
อุ้ย
เอาเอาเอามาก่อนนะ
อุ้ย
จริงเหรอ
นี่คุณรีบ
แวน
เราดู
ห้าพันไหม
ห้าพัน
เผื่อเช็คคีย์ไว้
อยู่
โอเค
แวน
คิวจบ
ก็อย่าเปิดมาก็เอาเลย
แต่อันนี้ลงไม่อันนี้ลงไง
ก็ต้องเอานั้นก่อน
ไหลมาครับ
ไม่ทำอะไร
อีกข้างนี้
มึงจะรู้ทำไมวะแรก
เข้าโซเพื่อจบ
ง่ายขนาดนี้เหรอ
อันนี้มันจะบอกสองพันนะพี่ <laughs>
มา
เดี๋ยวพี่ไปเป็นกองก่อนน้องไอ้ดอกพี่ให้เกียรติ
ยี่สิบเอ็ด
ให้เกียรติได้ชิงแล้ว
เออเดี๋ยวนะสิบหกแล้วสิบเอ็ด
สิบเอ็ดพี่เท่ากันใช่ไหม
โอ้โหเฮียมาถึงนู่นเลย
นัดชิงที่กรไม่สามารถไปถึงไง
ชนะเหรอ
แวนเข้า
อะไร
เช็ค
ก็แพ้
อ๋อแต่ยังไม่ไม่แพ้ยีเลยนะ
ไป
อะไร
แวน
ไปทำไม
เอาฮิวขึ้น
ก็ถ้าไม่ตกก็ไม่ถึงตรงนี้หรอ
โนเกียวโนเกียววันหมดแล้ว
ฮะ
บัตเทิลเหรอ
สไตล์ครับ
ไม่
เล่นลงมา
โอ้หายสามแล้วมาถึง
กูเข้าถึงรอบรองเลยแหละ
จริงไหมเจ็ด
แล้วประเทศก็ลงรอง
สกิล
จั่วชาร์จ จั่ว
สกิลหนึ่ง
จั่วชาร์จ จั่ว
เช็คสกิลครับโซชาร์จ เก็บ มันทิกเกอร์แล้วก็นอร์มอน
ไปที่ชาร์จ
มันทิกเกอร์
และหนอมัน
ใช่แล้วเอาโนเกียวเข้าไป
ก่อนนะวะ แต่ว่าตัวนี้มีตัวนี้ดัตโซ
สกิลครับเคาน์เตอร์บาร์ทิว
ตัวนี้
อืม
อันนี้ต้องตี
เออไปห้องน้ำใช่แล้วมึงก็สุดคำตอบ
อ่า
ถูกต้อง
แล้วก็ตัวนี้
ตีอะไรก็ได้
แล้วก็ตัว
ตีครับสกิล
เอาตาย
คอร์เวนฮาร์ด
ใช่
กลับไปนี่
เป็นฮาร์ดกลับมามันยิงไม่ได้ด้วย
เขาเรียกโอ้โห
ผมว่าแต่เฮอริเทจแน่ๆแต่เด็กเอาตายดิ ตัวรีดอก ตัวรีดอกไก่กา
จีกาเฉยๆก็ยังเข้าไหมวะ
ไม่เข้าเลยพี่อ๋อต้องยังขออีกห้าพันเพราะว่าตอนนั้นยิงเจ็ด
เซฟ
ผมยี่สิบหก เจ็ดแปดยี่เก้าสามสิบ
จีการ์ดมั่วๆอีกรอบ
สอง
เอาอะไรชนะไม่รู้อะไรแม่ง
อ่าโซชาร์จ
บอกแล้ว ผ่านครับ
ตีแวน
ไอ้นั้นมันเกินสามพันของเรา
โอ้โหปล่อยรัวๆแม่งเลย
เราจะมากลับสู่ชีวิตแล้วนะ
จั่วเอาจั่วเอาตาย
สองได้แล้ว ตาย
ตามจริงจะจีการ์ดเดียวแหละเพื่อเอาแค่มิเนอร์ว่าสไตล์สองให้ได้
ใช่เนี่ยเมตาเขาชิงแล้วที่
เมตา
เมตาเมตาเหี้ยเลย
ไม่ได้ทำไมคนเล่นน้อยอ่ะ
ก็เขาไม่มีใครเล่นเจเนอร์นาน
คนเล่นอยู่คนเดียว
เนี่ยเล่นคนเดียวกับเล่นคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ใช่
เขา
เมตานะเชียร์เมตา
เชียร์เมตา
ส่วนใหญ่ไหนคนเล่นคนเดียวเข้าชิงหมด
เราใช้กอเล่นอยู่นะครับ เราใช้กอเล่นเด็กนี้อยู่นะครับ
ไม่เล่นอ่ะ
ทำได้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เอ้ยเดี๋ยวอ่าพี่เรียกไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว
เราต้องเอาไว้ทิ้งมือ
เออ
มันทิ้งจากที่ใดได้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ได้มันต้องทิ้งตั้งแต่ตอนตีเลย
โอเค
อืมเหลือใบเดียว
ก็แสดงว่าตีเขาครั้งเดียว
ไม่คือไม่ได้เรียกมินิว่ายังไม่ได้เลยได้แค่สีใดอะ
ไม่คุ้มเลย
เปลี่ยนสไตล์มัน
อุ้ย
ย้อนย้อน
ให้ย้อนเหรอครับ
ย้อนเถอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นที
เออกอนไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ซีเรียส
ทำไมทำไมอ่ะ
ไม่จะทำไม่ได้จะไป
ทำ
อีกอีกนิดเดียว
ยนไม่ได้นะครับ
กำลังจะโดน
การละอ่อนไหวเยอะ
ถ้าเป็นเดานะ
คือจะง้างเลยไม่ไหวตัวยี่กูชิ
แต่งานเราเอามุกกลับก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่มันอยู่ที่ฝ่ายตรงข้าม
เสร็จแล้ว
ต่อให้ skill ไม่เกิดไปแล้วไม่ย้อนว่าเออ
ปล่อยไปอย่างที่เป็น
ศพจอมมา
อ่า
โบโหโบโหก็แหละ
อะไร
อะไรอะหกหก
รู้ไหมอ่ะก่อนไม่เคยบอกพี่ทีอ่ะ
แล้วพี่ไม่เคยบอกผมทีอะ
แล้วไปเลยไม่ใช่ว่าอะไรอยู่
แล้วทำไมพี่ไม่บอกเลยที
ไม่ใช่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 
เขาลงเลย
เขาใส่แค่ดอกที่คนเนี้ย
เราอยู่อ่ะ
สามใบ
ยืมสามใบ
ไอ้ยางงแม่
ดูชิ้นหมูพี่ใส่มาเอา
สี่พันสี่พันสี่เออสี่พันนี้
แล้วก็สามพันเพิ่มอีกตัว
โดนแล้วโปรโมโปรโม
ให้ไปแล้วนี่ไปเล่น
ตลกแล้วยังตัง
ไม่ไม่เป็นเท่านะ
ใช่
ก็บอกเป็นหมื่น
ตลกไอ้เดียวบ้าเลยอ่ะ
สี่สามสาม
ภาษาไปเลย
บอกหมื่นหนึ่งพอดีตอนนี้
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแวน
ไม่กล้ารอ
ไอ้เหี้ยง่ายจังวะ
อ่ายี่สิบสามเอาเอ้ยดูยากยี่สิบสามแวนตีเนาะ
บนคิ
จีการครับ
ไม่กล้า
สกิลไปล่างสกิลหนึ่งเช็คบอร์ดยืนห้า
เออแต่จริงพี่ลืมความสามารถตัวนี้ด้วยช่างของมัน
จีการอีกใบครับ
เชื่อหัวมันนี่เป็น
สกิลฮิว
พระราชกรณียกิจของนายหลวงครับ
ไงดำไงผิดไง
โครงการโครงการไหมลูกนะ
อ๋อเหรอ
ช่างแม่ง
โครงการ
เอ็กคิว
ขอบคุณสินะ
ครบแล้วเธอหน้ากูไม่รอดแล้ว
เฮ้ยคุณยังมีศูนย์แน่
อันนี้เป็นยืนสามเอ่อยืนยี่สิบสองเอ่อสองยืนยี่สิบสามกับสามหมื่นสี่สาม
สามแค่นั้นสามได้แล้ว
สอง มิดไปเลยดีกว่า
ถามถามว่า
สกิล
อย่างนี้อย่างนี้ก็สู้ยากแล้วถ้ากินซี่มาก็สู้ยาก
ของก็ตีหมดเลย
พลังตีไม่เข้า
damage อยู่ด้วย
เอาพูดพลังตีไม่เข้ามาของสู้ยาก
แค่นั้นแหละพี่มิดละ
เราเลยเด็กเลย
อยู่พลังข้างไปหมดแล้วคิดพลังข้าง
กีซี่ชอบกันมาที่ขึ้นมือ
ตีหนึ่ง
สองคีย์ไหมพี่เอ้ยกี่คีย์กี่คีย์
สองคี
สองคิ
เช็คเช็คได้สองคีย์หรือมันตีสองคีย์
เช็คได้คี
เช็ค
คีย์คีย์เดียวใช่ไหมก็เข้าสองเลยไม่เอาเลย
ปล่อยไหม
ไม่ปล่อย
ให้นับเลขไหม
นับนับต้องนับ
สิบสี่สิบสี่บวกหกยี่สิบยี่สิบบวกแปดยี่แปดบวกสองที่สามแปด
สามแปด
แพ้เลยเหรอ
โอ้โห
เท่าไหร่นะเดี๋ยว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 เท่าไหร่
ทำไมโอ้โหเขาไปยืนเท่าไหร่วะ
มันอยู่เส้นเอ็กซ์ไม่ใช่
มันกลับมาอยู่แล้ว
บวกหมื่นเหรอ
เสียมือ
มันน่าจะกว่าอยู่
เชื่อเหรอ
ไม่ใช่สองสามหรอมันบวกสาม
ที่กัดที่กัด
รู้ว่าไอ้กราฟที่มัน
กาเดียนโด
จริงอันนี้
ไม่ไอ้นู้นมันยังไม่ขึ้นเลยไงเลยยังไม่อยาก
กินอะไรครับ
ก็จีกัดบวกไป
ทำไมอ่ะ
พีจีดีกว่า
ไม่รู้
มีตัวมันในเดมเรคิว
เอ๊จบ
เช็คโนเกีย
นั่นเท่าไหร่
แล้วมันจะชนะ
ไม่น่าได้แล้วแหละ
โนเกียวไม่ได้
เพราะว่ามันโดนเยอะ
เอาเดี๋ยวนี้มันต้อง counter blast สองไหมถ้าเกิดกีเซ่
อะไรพี่
มันต้อง counter blast สองไหม
ไม่มีอะไรบ้าง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เหรอ
บาสหลวงแค่ทิ้งการ์ดที่เหมือนแวนเล็กมีแต่เขาพาไว้แต่มันนั้นไม่มีนี่เลย
สกิลครับโซบะไม่ใช่โซบะไงตัวเองฮิว
แต่ว่าแต่มันเลยพี่ที่เช็คเมื่อกี้พี่ยังไม่มีทิ้งสไตล์เลยเทหมดแล้ว
โอ้แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเขายังไม่กีเซ่มาก็ยังมีสู้ได้เรื่อยๆไหม
ไม่ได้
ไม่ย้อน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 
ก็ตัวละสี่
ถ้าไม่ใช่เด็กที่กินสนามเพื่อนได้ตอนนี้ก็ไม่รอดแล้ว
โอ้โห
ดับเบิลพีจีดู
มีโบเกนฮาร์สองตัวสามตัว แถมมีอีมานั่นหนึ่งตามจริงอ่ะถ้าเป็นเด็กกินบอร์ดเพื่อนคงชนะแล้วแหละ
ใช่ใช่ถ้าพี่เป็นจริงอ่ะ
ให้เขาค้างไว้หน้าเลย
ก็ให้เขาตีเขาจะตีข้างไม่ได้
สี่ใบ
ตีข้างนี้
แพ้เหรอ
ตีข้างนี้รอมาแล้วทีเถอะยังไม่มาอีกไม่ตีพี่ผ่าน
ไม่น่าเลยอัดคุงตายซะ
อ๋อคือต่อให้ไม่มีคือต่อให้สไตล์ได้แต่ไม่มีคอทิ้งหน้าเหมือนก็จบ
ใช่
ใช่
ยังไม่ออกมา
ยังไม่ออกมา แล้วลงดอกไปแล้ว
เฮ้ยให้ลงหลบสักกี่ใบดีอ่ะ
ลงไปสองใบแล้วเก็บไปใบเดียวไอตัวลีไม่มา
สองสิบครั้ง
จำเป็น
แล้วก็ตาย
ทำเพื่อสีได้เฉย
ช่วงสงกรานต์ไงช่วงสงกรานต์แล้วแล้วคราวนี้ถนนเส้นนั้นมัน
สีได้เลยเหรอ แต่พี่บูเล่นยากเลยทำมือไม่ได้ไม่มีบาร์ใช่ไหม
ใช่
ปีนั้นที่ผมเข้าร้าน
ไม่แน่ใจว่ะ บ้า
รู้ว่าแข่งด้วย เอาเนี่ยแข่งแข่งจนกระทั่งว่าพี่บอกมึงไม่ต้อง
ไอ้พี่บอกว่าเลือกโปรสามเม็ดไปก็ได้ไปไหนก็ได้ไปก็ได้แค่เลือกโปรสาม
แม่เฉย
หน้าที่กู
ขี้เดียวไหมพี่
ขี้เดียว
แต่สี่ไลท์อ่ะ แต่มันสี่ไลท์เนี่ย
โอ้สอง damage กลัวอะไร
ไปไหนก็ได้
เอาพีจีขึ้น
ไม่เดี๋ยวเขาเลยนะ อ่า
มาแล้ว เถินหน้าได้
ไม่สนใจ
จะ
ใช่
แล้วก็มา
เอา
ป้อง
คาตาไล
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
อะไรเลย
แจกทำอะไรให้ทุกตัว
พ่อ
ไม่ได้เลยครับผ่านแล้วพี่
คาตาอะไร
อุ้ย
โอ้ย
สไตล์ครับ
อะไรอุ้ยเย้เท่
เปิดนอกมือ เป็นอัลติเมทให้ลงดาวหรือ
สกิลครับไง ฮิว
มีเวลาแค่สอง turn เหรอ
โซวัสจั่ว
โจ้ย
คอครับยัสโซ
แม่เลยสามใบ
เอามือโกะแล้วก็เอานี้ขึ้น
อ๋อก็ใส่กันเทอร์หน้ามาแล้ว
อืม
ผมคิดว่าจะตี
แล้ว
ตีตีตียี่หกให้เดี๋ยว
ให้กันเล่นเลยนะ
ไม่เอาผมไม่ตีแล้ว
แล้วก็เปิดเขาไป
ไม่กาด
ยังไม่ผ่านเปิดเบอร์มา
ผ่านแล้วครับ
ได้ฮิวเอา
หนึ่งแดม
เอาจากวิญญาณดวงดาว
สี่โมเกนฮาร์ด
จากทั้งหมดจากที่เจอขึ้นมือที่เหลือ
ผู้แข่งตัวห้า
สี่ Broken Heart มันยุ่งยากตรงนั้นแหละ
พอเปิดสามแล้วเจอจาก
โอเคนะสี่ตัว
พอพอเปิดคอนดักเปิดสี่
แค่ damage แรกก็ตายแน่แล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ถึงวิจะเอาแล้ว
บอกไม่ได้ไม่ได้เหมือนในมือประมาณเปอร์เซ็นต์
ทันทีที่เรียกกีเซ่มันไม่เกี่ยวกับ deck out แล้วมัน
ทำไม
มันมันยิงก่อนเข้า turn เอ้ยมันเข้า turn นะมันยิงก่อนจั่ว
แต่มันไม่ต้องเล่น combo มีของแล้วด้วย
ส่งคอลง
แล้วก็ผมยิงทีเดียว
แล้วเจ็บระยาว
แล้วก็อันนี้ลงแคชทั้งหมด
เฮ้ยก็เนี่ยแล้วเนี่ยเขาเช็คได้ฮิว
มีของ
เขายังฮิวได้
โอ้ขนาดขนาดขนาดถึงตอนนี้มีมีมีต้องไปลงอีกยังต้องจ่ายเก้า
มันตีมันก็สูงแล้ว
ดีนะยังต้องจ่ายเก้าอีกเหรอ กูกูภาวนาให้เปิดเด็กแล้วมันมันมันยังรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า
ว่า
ที่ใจผมหมดแล้วนี่ยังเป็นจีการ
พี่เราพี่ ต้องสอง
รับไรเดียว
โอ้โห
ได้แล้วเอ้ย
ไปละคร
หกหกนี่สามเอ็ดสามเจ็ด
เดี๋ยวนี้แค่แปด
ไอ้นี้บวกไปอีกสามให้อันนี้
แต่ผมใช้กีโซนหมดได้เลยตอนนี้
อ่าไม่ได้
แต่ก็ดูชินจะได้ไปเอาเหมือนกันนะ
เวียนสามชื่อเพื่อบูทหมื่น
โอเค
แต่ตอนนี้นะ
ตายนี่หว่า
ไม่ได้ได้ ได้แต่มันมี skill เมลี
เลยแหละตายนี่หว่า
ไม่มีไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
เออมันได้อยู่แล้ว
เข้าเทิร์น จัว
ได้ก็ได้ดิแต่ตอนนี้
ต้องเอาไว้ให้ turn หน้าหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ได้ไหมครับ
ทำเป็น
อ่าได้
อืม
โซบลา
แต่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ไม่มีโซให้ใช้ทีดีเบอร์ ไอชิบหายเอ้ย
ไม่ช่วยไม่โดนเลย
ได้แค่สีได้ธรรมดาเหมือนเคยเลย
สายยัง
บ้องมีอะควายใช่ไหม
ไอ้ยาไม่มี
มีอะควาย
เขาจะบาให้ชาร์จโซเท่าไหร่ บวกสามพันก็หกพัน
ก็ยังไม่มีเวฟอะไรเลย
แสดงว่าต้องไล่ตีโบเกนฮาร์ดแล้วแหละ
ก็ถ้าตีผมไม่ทันผมก็ให้
ใส่แล้วเว้ย
โบเกนฮาร์ด
ไม่เดียวไม่เดียว
ที่เป็นคีก็ไม่ตาย
มัน
คิดว่า
มันหนักไม่
ปล่อยไหม
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้จีการ์ดแล้วดิการ์ดได้ทุกคน
สองไปไม่กูใส่ไปเดียวเว้ยที่แล้วที่ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้แล้ว มินไหมวะ
ไม่ต้องใช้แค่ก้อนหนึ่งไฟอะไรเขียน
สองทีนะอ่าโอเคหมดเลย
ง่าย
ที่เป็นที่เป็นของที่เก่าคุ้มกว่า
ชิวสองหมื่นกับชิวหมื่นห้า
ผีเสื้อไอ้ผีเสื้อ
เอ่อ
สองหมื่น
สามหนึ่งกับ
ลงมาปั๊มคอ
สี่หกอันนี้เท่าไหร่นะ สามเอ็ดสามเจ็ด
ตัวเองตีห้าตัวเองคอ
เอ่อ
สองไหน
คอสามเย็ดเท่
เชี่ยจีการสองทีไม่มิด
หกแล้วก็บวกอีกสี่มิดเลยพี่
แล้วก็
ไหนเป็นผีเสื้อกระต่าย
ไม่ถ้าผมแดมเยอะอะมิดอยู่ เอ้ยนี่ไปไหนแดมหน่อยไม่มี
รอจบจบ
เชี่ยสามได้เหรอ
อ๋อสีไรนี่หว่าลืมอีกได้
อันนี้เมสไตล์ อ่าสกิลม้าผมยิงกันเลย
จะวัดฮิวก็ไม่ได้แล้วด้วยเพราะโจฮิวครบแล้ว
ใช้กี่โซนครบโอ้โหโคตรเก่งเลย ตัวไหนไม่เคยตีดีวะ ตาแรกไงที่ใช้กี่โซนครบทั้งกี่การ
ขอให้ไม่ตีไม่ตายนะ
เอาชัวร์ โอ้โห ตาย
ไป
ดีมาก ไปไงเหี้ย
ไปเลยเหรอ
ต้องวัดเหรอ
เพื่อเพื่อเพื่อ
อ๋อแต่มีเนว่าหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวนะตอน ตีข้างพี่จีการ์ดไปเลย
เอาเจนแปด แต่พี่เจนแปดอยู่แล้วนะ
อืมเจนแบกง่ายอยู่แล้ว
โอเค
แล้วจีการนี่ทำไมมันโกงจังอ่ะ
โอ้
อ่ะตอนแวนตีจะอะไร หรือแวนจะตีไหม
เหลือรออยู่สองใบนี่แหละประเด็น
อุ้ยแล้วตัวเช็ค
รอจัวรอจัวเช็คเอ้ยได้นี่หว่าแต่ถ้าไม่เช็คคิวจะไอ้นี่เลย
ยอม
แต่แต่ถ้าเขาเจนเบรกแปดมันจะแรงไง อ๋อไม่
เรายิงบอร์ดครบแล้ว
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ใช่
มั้ง
อะไรอยากตีตีข้าง
รอไปเห็นไหมแพ้แพ้เพราะรอคนดู
เขาตีข้างเขาตีข้าง
จีการอีกแล้ว
จีการ์ดไป
ไม่ใช่จีการกันครบคนละสีเลยนะ
พอหนึ่งไลท์พอหนึ่งไลท์ ไม่พอเซฟ
เดี๋ยวลืมไปว่าใส่รอแปด แล้วก็ออกมาสามใบจบเลยเดี๋ยว
ได้แค่ชาร์จโซซ้ำแล้ว
ไอ้ตัวหน้ามึงจั่วมึงก็แพ้ดิ
จบไม่ได้มันยิงเต็มก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วเกิดกูจะคิวมามึงไม่แพ้เลย
ก็ใช่ไงก็ต้องอะไรเนี่ยไม่งั้นกูอากาศไม่พอดูมือดิ
ชิวโบยอ่าชิวสามหมื่นแล้ว
ไม่ดีแล้วนั่น นั่น เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
อ้าวตาย
อ้าว
แพ้แพ้เลยเหรอ
อ่ะ
อ้าว
อ้า
อ้าว
ว
เช็คคิวเราแพ้เองเยส
นิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวคุณใส่อะไรวะเนี่ย
โอเคนะอันนี้จบ
ตอนนึงนะใส่โดนกี่ใบ
เอาพี่นึกว่าเออจบแล้วแหละ
เอาไม่น่าตีเลยนะคุง
โอ้กูยังอเมริกา
ไม่ไม่แต่แต่ถ้าไม่ตีก็เนี่ยไม่น่าพอ
ใช่เหรอมึงว่าแบบนี้ดิ
ใช่เหรอ
ได้เลยบ่
มึงมึงมึงคิดอยู่สามใบอะ
เท่านี้เท่านี้
ถ้าสมมติอ่าพี่ไม่ได้ชาร์จสามใบเมื่อกี้ก่อนก็จะเหลือโซ
โอเค
สมมติ
รอ
โซ
รอจนจบ
พี่โป้